สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดีเสาร์วันอังคารเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า ล้วนพาเพื่อนๆ มาชมดอกไม้ที่บ้านล้วนเด้อจ้า ดอกไม้นี่จ้า ดอกไม้นี่ก็ล้วนปลูกไว้เทื่อหนึ่ง มันก็เทื่อหลังมันก็มีเม็ดนะจ้า แต่ละปีมันก็สิขึ้นมาเองนะจ้า เพราะว่าล้วนปลูกเทื่อเดียวเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า ดอกนี้มันขึ้นง่ายจ้า เพราะว่าหยัง คือว่าแหละจ้า อันนี้ก็เนาะ ดอกแล้วก็มันมีเม็ดนะจ้า เทื่อหลังเม็ดมันก็สิตกในกระถางนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวมันก็สิขึ้นมาใหม่จ้ะ ล้วนบ่ได้ปลูกกับดินเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่ล้วนปลูกกับกระถางจ้ะ แต่ออกมางามนะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ดอกดกๆ จ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ พู้นพู้น ดอกดกจ้ะ แต่คันมันมีแดดมันสิบานงามกว่านี้จ้ะเพื่อนๆ แต่มื้อนี้แดดบ่มีนะจ้ะ เพื่อนๆ ก็จะเห็นบ่จ้ะ นี่ อันนี้มันก็บ่แม่นกับ นี่จ้ะ ถ้ามันมีแดด แสงแดดมันสิบานแบบออกใหญ่กว่านี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ สีเหลืองอร่ามงามเนาะจ้ะเนาะ เหลืองจ้าก็มี อันนี้ก็สิสีหยังจ้ะ สีส้มบ่จ้ะ หรือสีส้มสีเหลืองจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่จ้ะ ดอกไม้งามๆ เนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้ะ มาเบิ่งดอกไม้งามๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่ นี่งามๆ จ้ะ มื้อนี้อากาศก็ ตอนนี้ก็ 17 องศาจ้ะ อากาศบ่ค่อยหนาวแฮง บ่ค่อยร้อนแฮงเด้อจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ งามๆ เนาะจ้ะ ล้วนก็เอาบรรยากาศดอกไม้งามๆ มาฝากเพื่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าปลูกในกระถางนะจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็งามเนาะจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ จ้า ทุกคนก็สุขสบายดีบ่จ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าก็คือว่าแหละ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงซัมเมอร์ของอยู่ต่างแดนนะจ๊ะ อยู่ประเทศอังกฤษมันก็ช่วงซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะ แต่ซัมเมอร์นี่ก็มันก็แล้วแต่ปีจ้ะ ปีแน่ก็ เขาเอิ้นหยัง ปีแน่ก็อากาศดี ปีแน่ก็ฝนตกแฮงจ้ะ แต่อาทิตย์มาอาทิตย์ ช่วงอาทิตย์นี้นี่รู้สึกว่าฝนตกเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า ฝนตกจ้ะ แต่ก็บ่หนาวปานใดดอกเนาะ เพราะว่าแต่ฝนตกจ้ะ จ้ะ ล้วนก็เลยเอาบรรยากาศช่วงงามๆ ว่าแม่นบรรยากาศ มันอากาศก็ใช้ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าดอกไม้งามๆ นะจ้ะ มาฝากเพื่อนๆ เด้อจ้ะ เพื่อนๆ จ้า นี่จ้ะ ดอกไม้อยู่เฮือนล้วนเองเลยจ้ะ <laughs> ดอกไม้เฮือนเอง ล้วนบอกเพื่อน ย้านเพื่อนบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะ ดอกไม้เฮือนล้วนเองนะจ้ะ งามๆ ล้วนมัก <laughs> จ้ะ ถ้าล้วนไปถ่ายรูปข้างทาง ล้วนก็ว่าข้างทางนะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่เพื่อนๆ งาม งามหลายเพื่อนๆ งามๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้า ล้วนก็สิขอยุติคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆ ก็ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาเด้อจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณเด้อจ้ะที่มารับชมคลิปล้วนเสมอมานะจ้ะเพื่อนๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย